ทรัมป์เตรียมเข้าให้ปากคำ เอฟ บี ไอ ชี้ยังมึนไม่รู้แรงจูงใจลอบสังหาร สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าเขาตกลงที่จะให้ปากคำกับสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐ เอฟ บี ไอ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนความพยายามลอบสังหารทรัมป์ที่เกิดขึ้นในเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทรัมป์กล่าวกับ Fox News ว่าเขาจะเข้าให้ปากคำกับ เอฟ บี ไอ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนต่อไปว่าอะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ โทมัส ครูกวัย ยี่สิบ ปีพยายามลอบสังหารทรัมป์ที่งานหาเสียงในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยทรัมป์พร้อมที่จะให้ความร่วมมือถึงแม้ว่าเขาจะคอยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของ เอฟ บี ไอ มาตลอดก็ตาม เควิน โรเจกเจ้าหน้าที่พิเศษประจำสำนักงาน เอฟ บี ไอ ประจำเมืองพิตสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนียระบุว่าการสัมภาษณ์ให้ปากคำจะเป็นการสัมภาษณ์เหยื่อแบบมาตรฐานที่เราทำกับเหยื่ออาชญากรรมคนอื่นๆ และว่าเราต้องการทราบมุมมองของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสิ่งเขาอาจจะสังเกตเห็น โรเจกยังออกมายืนยันอีกครั้งว่าทรัมป์ถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระสุนหรือเศษกระสุนที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เอฟ บี ไอ ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักที่ออกมาระบุว่าทรัมป์ไม่ได้ถูกกระสุนยิงแต่โดนแค่เศษกระสุนเท่านั้น โรเจกเผยอีกว่า เอฟ บี ไอ ยังไม่สามารถระบุแรงจูงใจของครูกแต่ค้นพบว่าครูกได้ค้นหาข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงก่อนหน้านี้รวมไปถึงความพยายามลอบสังหารนายกรัฐมนตรีสโลวาเกียเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ยังอธิบายว่าครูกเป็นคนโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนสนิทหรือคนรู้จักและวงสังคมของเขาจำกัดอยู่แค่สมาชิกในครอบครัวเท่านั้นขณะที่พ่อแม่ของครูให้ความร่วมมือในการสืบสวน แม้ว่า เอฟ บี ไอ ไม่ใช่หน่วยงานที่รับผิดชอบในการสืบสวนข้อบกพร่องใดๆต่อระบบรักษาความปลอดภัยของทรัมป์ แต่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กำลังจัดทำไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งโรเจกได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันลอบสังหารว่าตำรวจสังเกตเห็นชายที่พยายามลอบสังหารทรัมป์มากกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุยิงกันเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนีย และได้ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อแบ่งปันกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคนอื่นๆไว้ใช้ในการสืบสวน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ส่งรูปครูให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคนอื่นๆณสถานที่หาเสียงของทรัมป์ในวันนั้นประมาณ สามสิบ นาทีต่อมาโรเจกกล่าวว่าเจ้าหน้าที่หน่วยสวัสดิ์พบว่าครูกำลังใช้เครื่องมือวัดระยะ และกำลังดูเว็บไซต์ข่าวตำรวจพบว่าสังเกตเห็นครูกที่สะพายเป้เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีน้อยกว่า ยี่สิบ นาทีก่อนเกิดเหตุยิงกันและในเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีกล้องหน้ารถของตำรวจจับภาพได้ขณะเขาเดินอยู่บนหลังคาซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่เขาได้ยิงปืนพยายามลอบสังหารทรัมป์